มาถึงที่จุดที่2แล้วนะครับ ที่บ้าน ฟักข้าวใช่ไหมฐานที่2นะครับ นี่ฟักข้าวครับ เดี๋ยวเรามาฟังว่าฟักข้าวจะมีประโยชน์อะไรบ้างนะครับ
พี่เม่นอันนี้ของจริงหรือของปลอมคะพี่เม่น
ไอ้ของจริงครับ
ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
นะครับฟักข้าวเคยได้ยินแต่ชื่อใช่ไหมบางคนไม่เคยเห็นลูกนะ
ใช่ใช่
ครับ
มันเหมือนของปลอมอ่ะพี่เม่นไม่อยากเชื่อแล้วว่ามันคือฟักข้าวจ้ริงๆนี่ค่ะ
โอ สดมากอ่ะ
แต่ เขาบอกว่าก็มีประโยชน์มากนะฟักข้าวเนี่ย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
มีประโยชน์อะไรบ้างคะพี่เม่น
ไม่รู้เลยครับนี่เดี๋ยวเราจะต้องไป
เราถามกัน
ฟัง
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับนี่เรามาเจอเจ้าของก่อน
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาถึงปุ๊บเราต้องทำอะไรกันก่อนดี
ต่ายยืมพี่ลูกหนึ่งก่อนถ่ายรูปมานี่
เดี๋ยวเจ้าบ้านเขาสิเจ้าบ้าน
มานี่ ก็เราจะมีน้ำให้ชิมมีขนมให้ชิม
เจ้าบ้านนี่ค่ะ
อ่า
ตายมือแต่ส่งโซเชียลอยู่ไม่ได้ทำมันนั่นให้คุณเลยคุกกี้
บ้านฟักข้าว
เราจะเปิดจะขายให้คุณดูลูกหนึ่งดีไหม
นี่ครับ ฟักข้าวนี่มีประโยชน์อะไรบ้างครับเนี่ย
มันมีเบต้าแคโรทีนมากกว่าแครอท10 เท่าไลโคปีนมากกว่ามะเขือเทศ12 เท่า
โอ้โห
แล้วก็มีวิตามินซีมากกว่าส้ม60 เท่า
โอ้โห้
โอ
ผ่านความร้อนคุณค่าอาหารไม่เสียด้วย
ค่ะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้น
ส่วนใหญ่เขาเอาไปทำอะไรกันนะครับ
สมัยโบราณปู่ย่าตาทวดเราใช้ยอดอ่อนผัดน้ำผักผัดน้ำมันต้มจิ้มน้ำพริก
ค่ะ
อ่าฮะ
ลูกอ่อนแกงส้มต้มจิ้มน้ำพริกทำเป็นอาหารคาว
ค่ะ
อ๋อ
พอรุ่นเราเนี่ยพุทธายเก่งมากเขาก็เลยวิจัยว่าโอเคมันมีเบต้ากับ
อ๋อ
เบต้าแคโรทีนกับไลโคปีนเยอะเราก็เอามันขึ้นอยู่กับสีไง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเรากินสดมันจะไม่ได้เพราะมันไม่มีสี
ค่ะ อ่าอันนี้
ว้าว
ขึ้นอยู่กับสี
ค่ะอันนี้สีแดง
อืม เม็ดทานได้ไหมครับเนี่ย
เมล็ดมีพิษ
มีพิษ
อ้าว
ทานคุณต้องสกัดเป็นน้ำมันก่อน
โอ
อ้าวจริงเหรอคะ
้
กินถ้ากินขาวๆข้างในอ่ะมันจะมีสารไซยาไนด์เหมือนกับ
ค่ะ ค่ะ
โอ้
มันสำปะหลังกินดิบไซยาไนด์กินสุกไม่มีอะไรไม่
ค่ะ
อื
เหมือนกันเลย
อ๋อค่ะ
ม
อันนี้คุณต้องชิมดูว่าเรากินเยื่อหุ้มเมล็ด
ค่ะ
กินตรงไหนมันนะฮะ
กินตรงไหนคะ
เอาเมล็ดอมกินไอ้แดงๆเนี่ยแล้วก็เอาออกมาอย่ากินเมล็ดนะคายเมล็ดออกมาใช่คายเมล็ดออกมา
อยากกินเมล็ดใช่ไหม แล้วมีประโยชน์อะไรครับเม็ดนี้
มีวิธีการกินด้วย
เบต้าแคโรทีนกับไลโคปีนไงจ๊ะ
อ๋อมันอยู่ที่นี่เหรอมันผมนึกว่าอยู่ที่เนื้อ
เนื้อมันก็มีแต่น้อยเห็นไหมสีมันต่างกัน เนื้อมันมีรสชาติฝาดขมคล้ายๆกับมะระผสมสะเดาหน่อยๆ
อ๋อ
อืม
เดี๋ยวช้อนหมดใช่ไหมจ๊ะเอามาให้อีกนะอ้อมี
อืม
คายเม็ดใช่ไหม คายเมล็ดออกมาค่ะ
อ๋อเรากินเยื่อมัน
ถูกต้องค่ะ
คือต้อง
เมือกมันเนี่ยนะ
มีวิธีการกิน
ถูกต้องค่ะ
อ๋อฟักข้าวเขากินตัวนี้ผมก็กินเนื้อ
ถูกต้องค่ะเนื้อก็ทานได้แต่ชิมเนื้อเลยหัวหน้า
อ๋อเนื้อก็ทานได้ด้วย
เนื้อมันจะขมคล้ายๆมะระ
อ๋อเหรอเนื้อขมเหรอ
ขมฝาดๆคล้ายๆ
อ๋อเนื้อ
เป็นยาเป็นยา
อ๋อพอเนื้อขมมันก็จะนิ่งนิดนึง
ชิมซะหน่อยสิคะ
นิดนึงเป็นยาเป็นยา
ใช่อ่ะถือว่าเป็นยา
การแปรรูปเมล็ดจำกัดวงไง
ค่ะ
แล้วมีประโยชน์ไหมเนื้อมันมีประโยชน์ไหมฮะ
ค่ะ
มีเบต้าแคโรทีนเหมือนกันแต่น้อยกว่าเนื้อเยื่อเพราะเยื่อมันแดงเนื้อมันเหลือง
ไอตัวเบต้าอะไร คอทีนอะไรเนี่ยมันช่วยอะไรฮะ
ไม่เอา เห็น มะเขือเทศอุ้ย เห็นป่ะ
อืม
60 เท่าของมะเขือเทศเนี่ย
โอ
ช้อนต่อ้ช้อนฟักข้าวเราดีกว่ามะเขือเทศโดนความร้อนอาจจะหายหน่อย
อืม
ทำไมถึงผ่านความร้อนแล้วไม่เสียหายเหมือนกับ
น้องปูลองชิมไหม
ฝรั่งอ่ะมันจะเอามะเขือเทศไปปิ้งไปอบ
ขมขม
มาทานคนไทยกินสดๆไม่ได้
เป็นไงบ้าง
มันได้ 10% ถ้าไปผ่านความร้อนได้ 20-10%
ก็ โอเค กินได้อยู่แต่ว่า
ไม่เธออยากสวยเธอต้องกิน
เมล็ดจะ เออเนี่ยเราอยากสวย
เพราะว่าผิวมันจะดี
อยากผิวดี
ผ่านความร้อนดีกว่าค่ะพี่
เหรอ
อ้าวจริงเหรอ
อ๋อเหรอ
ทำให้เข้าใจนะทำเข้าใจมันไม่ใช่มะนาว
อืม
ผ่าปั๊บเหลือ5เหลือ 80บีบใส่ต้มยำเหลือ
อืม
0% เลย
อืม
อืม
วิตามินซีสลายเร็วมากอันนี้ไม่ใช่มะนาวผ่านความร้อนดีกว่า
อ
อื
ื
ม
ม
ฟังด้วยผ่านความร้อนดีกว่า
ผ่านความร้อนดีกว่า
อ
เพราะคืนไทยคิดว่าสดๆดีที่สุดมันไม่ใช่พืช
ม บางบางตัวบางตัวมันต่างกัน
แต่ละอย่างมันต่างกัน
เรากิน
ต้อง
อ๋อ
เม็ดหรือกินเนื้อคะ
กินเนื้อมัน
กินเนื้อ
เนื้อมันอะขมคล้ายๆมะระเรา
ดูจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ
อ๋อ
จะกินเยื่อที่เมล็ด
เยื่อที่เมล็ด
อ๋อเยื่อขี้
นี่ได้ความรู้นะครับ
ก็คือบางคนไม่เข้าใจไงคือฉั
ใช่ ใช่
นจะต้องกินอะไรอย่างเงี้ยมา
ใช่
ฟังหน่อย
แต่ส่วนใหญ่แล้วเห็นที่เขาทานกันมากๆคือน้ำฟักข้าวอ่ะน้ำทำเป็นน้ำแปรรูป
ก็เอามาแปลเป็นน้ำค่ะเอามาแปลเป็นหมีกรอบสบู่โลชั่นคุกกี้
ค่ะอันนี้ไม่ใช่
มาทำเป็น
อ๋อ
เดี๋ยวคุณหัวหน้ามาดีแล้วเดี๋ยวฉันจะให้กินไอ้นั่นค่ะทำเป็น บราวนี่กรอบเห็นป่ะ
อ่า
อ๋อบราวนี่
อาจารย์ก็ทำบราวนี่กรอบ
อ๋อ
บราวนี่น่าทาน
แล้วก็ชอบกินบราวนี่อาจารย์อยากกินบราวนี่ชอบมากแล้วบอกว่าพี่ถามาเรียนเลยบอกอาจารย์แล้วหนูจะทำยังไงให้มันเป็นฟักข้าวกรอบอาจารย์คณิษฐา
อาจารย์หนุ่ย อาจารย์มทรอ๋ออาจารย์คณิษฐา
อาจารย์หน่วยแกทำเกี่ยวกับฉลาก
ผลิตภัณฑ์อ่ะ
ใช่
อืม
อันนี้เป็นนายกสมาคม
ค่ะเพราะของเราทำแปรรูปต้องเป็นอาจารย์คณิษฐาชัย
ครับ
ค่ะ
ชันคุณของเกษตรกำแพงแสนกับเลในวัง
อ๋อ
ขมติดปากเลย
เห็นไหมถาก็เลยบิดเอาไอเนี่ยไปทำเป็นบ
เนื้อมันเหรอ
อืม
ราวนี่กรอบแต่ว่า
อ๋อโอเค
ใช่
เราไม่ได้กินเนื้อกินเม็ด
ฟักข้าวกรอบ
แต่กินละ
ถาบอกว่าถ้า
เอ๊ะถ้าเอาพวกนี้มาแปรรูปแล้วเนี่ยคุณค่าทางโภชนาการยังอยู่ใช่ไหมฮะ
บอกแล้วไง
ผ่านความร้อน
ผ่านความร้อน
ความร้อน
อ๋อ
คุณค่าอาหารขึ้น2 เท่าแล้วดีกว่า
ค่ะ
ดีกว่าด้วย
คือคนไทยอ่ะเขาเข้าใจว่าผลไม้บ้านเรามันเยอะไง
กินสด เออ
มันเยอะคือเราเข้าใจว่าบ้านเรามันอุดมสมบูรณ์เนาะ
คือ เราเข้าใจคิดว่าถ้าทานสดแล้วมันจะได้
ต้องทานให้ถูกวิธีด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
อืม
เพราะว่าผลไม้แต่ละอย่างไม่เหมือนกัน
ใช่
ค่ะนี่น้ำฟักข้าวน้ำฟักข้าว
ต้องศึกษาหน่อยต้องศึกษาหน่อยอันนี้น้ำ
น้ำที่เราทำเป็นน้ำฟักข้าว
อันนี้ทำมาจากอะไรคะ
อ้าวฟักข้าวค่ะ
ก็เยื่อก็เยื่อ
ฟักข้าวก็คือส่วนไหนคะ
เชื่อค่ะ
เยื่อ
เยื่อ
ชิมก่อนแล้วเราจะพูดว่าอ๋อเธอทำอย่างนี้นะ
ค่ะ พี่เล็กทานไหมชิมนะต้องชิมนะ
บางทีบางครั้งเราพูดแล้วมันไม่เข้าใจไม่ตอบโจทย์
อืมอร่อยเหมือนพันเลยอ่ะ
ต้องชิมนะ อร่อยมาก
จริงนะ
ผสมอะไรไหมคะ
ผสม
น้ำส้มกับน้ำตาลเพราะว่าเมื่อกี้
อืม
อ๋อค่ะ
ชิมแล้วใช่ไหมเยื่อมันไม่มีรสชาติ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ถ้าหากเราไม่ใส่อะไรเลยนะจบ
เอ๊ะทำไมในตลาดเคยซื้อแล้วมันฝาด
ถ้าใส่หญ้าหวาน ได้ไหม
ได้ค่ะแต่หญ้าหวานเนี่ยมันจะหวานเสียบไปเลย
อืม
ไม่ฝาดเลยอ่ะ
ได้เหมือนกันเราต้องทดให้เป็น
อืม อ่า
อร่อยมากเลยค่ะ
ใช่
ก็คนดูแลสุขภาพที่ไม่อยากไม่เป็นเบาหวานอะไรเงี้ย
ได อันนี้เดี๋ยวฉันจะให้ชิมมีโอ้โหแล้วตัดห่อใหม่เลยดีกว่าเนาะ
อร่อยมาก อร่อยมากจนอยากจะชิมอีก
อันนี้ถัดเอามาใส่คุกกี้เอาเยื่อเวลาตีเนย
ซื้อเลยขวดเท่าไหร่
อืม
นะคะหาเอาเยื่อใส่ไปในเนยเลย
นี่ไงอีกแก้วหนึ่งต่อ
อ๋อ
แบ่งแบ่งแบ่ง
ไปเลย เอ้ยเอ้ยชมพู่แดงได้กินดีกว่า
เออพี่ผู้ยังไม่กินพี่ผู้ยังไม่กิน
อันนี้เป็นเขาเรียกอะไรนะ
โอ้โอ้โอ้ คุกกี้ฟักข้าวค่ะ
เอาแบ่ง
นี่คุกกี้ฟักข้าวครับ
นิดเดียวพอ พอละ
สีสีน่ารักมาก
โอเค
สีเขาสุดยอด
เออเหมือนลูกกวาดเลย
น้องเอาเนี่ยไปไว้ไหนนะกันไกล
อืม แต่น้ำฟักข้าวอร่อยจริงๆรสชาติแบบว่า
พอเวลาถึงบ้านปั๊บอ่ะเขาก็จะมาเบียดบังกันไกลอีชั้นไปแล้ว
เป็นไงบ้าง
อืมคุกกี้
เขาก็มาคืนอีชั้น
คุกกี้จริงๆเลย
เป็น
คุกกี้ค่ะ
รู้สึกว่ารสชาติ
ถ้าทานเบรกทานกับชา ชาดอกบัวเมื่อกี้
ที่ชิมคุกกี้ถาแล้วจะรู้ว่าโอเคโอเคมัน
ค่ะ
คือนะหาเรื่องแปลไปนี่ฉันจะแปลวุ้นกรอบยังไม่ได้สูตรมา
ค่ะ ค่ะ
พี่เม่นหนูลองทานหน่อยค่ะ
อืม อร่อย
แต่ว่าบราวนี่กรอบเนี่ยแต่ทานจะบราวนี่ก่อนเมื่อวานนี้แต่
ลองดูนะคะ
ได้ประโยชน์
ฟักข้าวกรอบยังไม่ลง อันนี้เอาหน้าลองอันนั้นอร่อยนะ
อืมอร่อยหอม
หอม
อันนี้อร่อย
อันนี้แหลมกว่า
หอมด้วยพี่เล็ก
หอมมาก
อร่อยฮะ
อันนี้เป็น
หอม
มีกรอบฟักข้าว
โอ้โหนี่มีกรอบ
อืม ขอโทษนะคะ
หาเอา ของถาไม่ติดฟันด้วย
อืม
กรอบสถานโลกัน
กรอบร้อนกรอบจริง
อันนี้ก็หอม
ใช่ กรอบสถานโลกันจริงแต่อันนี้ถ้าไม่กรอบนะไม่ต้องลงเรือเลยค่ะ
อืม อืมกรอบมากเลย
เออ
กรอบสถานโลกัน
อันนี้ตัวใหม่หรือเปล่าคุณ
อันนี้ทำมาหลายปีแล้วค่ะ
กรอบมากเลยค่ะ
แต่ไม่เห็นวางตลาดแสดงว่าคนจะกินต้องมาขึ้น
อืม
มาที่นี่เพราะว่าของฐานเนี่ยเคลื่อนย้ายไม่ได้มันกรอบมาก
ท่านี้
กรอบมากจริงๆ
ลูกค้าก็เอาไปแขวนเล่นน่ะไปพอไปถึงรถนะเลยกรองที่ก้อนถุงหมดเลย
อืม
อืม
บอกคงทำไม่ใช่ <laughs> มันไม่ใช่
อร่อยทุกอย่าง
กรอบจริงๆอร่อย
แล้วก็อันนี้สบู่กับโลชั่น
จะชอบตัวนั้นจะชอบตัวนั้นอร่อยกว่า
อืม
อืม
สบู่ใช้แล้วขาวใสไม่แห้งตึง
อืม
โลชั่นน่ะ คุณพ่ออ่ะแกเป็นแบบคนแก่เกาไม่มีเหตุผลน่ะเพราะว่าผิวแกแห้งใช้แล้วไม่เกาเลย
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
และตอนนี้โควิดถาเลยเอามาทำเป็น เจลล้างมือฟักข้าวอาจารย์สอนใส่มิ้นท์ถาใส่ฟักข้าว
อันนี้ แต่นี่โลชั่น
ชาโลชั่น เวลานอนห้องแอร์หรือว่าแต่ลูกค้าบางคนไปทานหน้าเนียน
อ้าว
เอาทาด้วยด้วย
เอาไม่
เขาสำหรับทาผิวเหรอคะ
ได้ทั้งตัวจ้ะใช่เพราะว่าฟักข้าวเนี่ย
หอมไหมคะ
ไลโคฟีนในมะเขือเทศทำให้ผิวขาวใสนะ
หอมไหมพี่นายกหอมไหม
อืมหอมเหมือนข้าวข้าวเหมือน
มันข้าว
แล้วก็สบู่ถานี่เก่าแล้ว อันเนี้ยใช้แล้วขาวใสไม่แห้งตึง
อ
อืม
นี่ไงซื้อไปืสี่ก้อนเป็นไงล่ะ
ม
อืม
คิดว่าดีไหม
เนียนเลย
เนียนเลย
มันได้ระดับหนึ่งเลยนะ
สิวที่มันเป็นแบบว่า แข็งแข็งอ่ะเวลาเราล้างมันหลุดออกมาอย่างเงี้ย
ค่ะ
ชอบเกาเนาะ
อร่อย
เออ
เวลาล้างเกาแล้วมันดีจังเลย
อืมมันหลุดไงเราบอกเอ้ยโอืเค
อ ม
มันจะผู้หญิงอะตอนเย็นอะกลับบ้านต้อง cleansing ก่อน clean ด้วยอะไรก็ได้ cleansing ก่อนเพราะเราโปะลงไปเยอะแยะเลยนะ
อืมเอาเม็ด
อืม
แล้วก็ฟอกสองครั้งธรรมฐานะเช้าฟอกครั้งเดียวเนี่ยฉันใช้เอง
ไปปลูก อืม ทาผิวหน้าเนียนนะคะ
เพราะว่าฝ้าเนี่ยใช้เวลาหน่อยแต่ก็
ขาว
อืม
มันก็จางแต่ถามคนขาว
จากก็หลุด